ฟังด่วนแบงคอกมีสิทธิ์ล้มมารีนอสได้ขนาดจีนยังบุกอัดญี่ปุ่นถึงบ้านเลยด้านซัปโปโรหวังพึ่งสุภโชคกระหน่ำประตูเจลีกปีนี้ส่วนบุรีรัมย์โวแหลกเหมาทุกแชมป์เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ช่วงแรกไปพูดถึงการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ในวันนี้กันหน่อยนะครับที่มีตัวแทนจากไทยอย่าง ทู แบงคอกจะลงแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับด้วยการไปเยือนโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส เวลา หกโมงเย็นนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport คือผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ แบงคอกก็มีสิทธิ์ที่จะไปเซอร์ไพรส์ล้มมารินอสได้เช่นเดียวกันเพราะว่าในเกมฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบ สิบหก ทีมเมื่อวานนี้นะครับผมนั่งดูอยู่ฟอนตาเล่นะครับเปิดบ้านเจอชานตงไถซานจากจีนใช่ไหม ก่อนเกมเนี้ยสื่อทั้งหมดอะฟันธงฟอนตาเล่จะชนะเข้ารอบแน่นอนเพราะฟอนตาเล่เนี่ยบุกไปชนะชานตงมาก่อน แต่ปรากฏว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเมื่อวานนี้เกมเล่นกันโคตรมันฟอนตาเล่อะยังคงเจอปัญหาเดิมเจอจังหวะ transition คู่แข่งเร็วๆโดนทุกที ซึ่งเกมนี้ชานตงโอ้โหเล่นดีมากโดยเฉพาะบรรดาตัวบราซิลนะครับปั่นป่วนแนวรับของฟอนตาเล่มากๆเลยอ่ะฟอนตาเล่จะเร่งก็เร่งไม่ขึ้นแล้วก็ไปติดประมาทด้วยนะครับสุดท้ายครับชานตงบุกชนะฟอนตาเล่ถึงบ้านเลยนะสี่ต่อสอง โดยได้ประตูที่ทำให้เข้ารอบเนี่ยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จากลูกเตะมุมเปิดเข้ามาฟอนตาเล่ตกรอบนะครับโทรุโอนิกิอย่างเศร้าเพราะว่านี่คือรายการที่ฟอนตาเล่หวังจะไปถึงแชมป์ให้ได้ นึกว่าจะเข้ารอบชิวๆและสุดท้ายตกรอบ พิสูจน์เห็นนะครับว่าฟุตบอลไปสู้ไม่กลัวเนี่ยสู้ได้หมดชานตงพิสูจน์ให้เห็นจริงๆนะ แบบ แบบน็อกฟอนตาเล่ถึงบ้านได้เนี่ยไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยฟุตบอลเอเชียสมัยเนี่ยตั้งแต่เอเชียนคัพแล้วมันมันมีสิทธิ์พลิกล็อกมีสิทธิ์ล้มกันได้หมด มารินอสเนี่ยเล่นในบ้านแข็งแกร่งจริงแต่แบงคอกก็ดูชานตงได้ ว่าโอ้โหวิ่งสู้โคตรๆแล้วก็ตัวต่างชาติก็ช่วยได้เยอะเพราะฉะนั้นผมเชื่อโค้ชแบนแล้วก็นักเตะแบงคอกคงได้เห็นแหละ น่าติดตามมากนะครับแบงคอกก็ต้องใส่เต็มเหมือนเดิมเกมแรกเสมอกันมาสองประตูต่อสองแบงคอก ก็มั่นใจว่าเกมนั้นเนี่ยมันสร้างความมั่นใจกับแบงคอกเป็นอย่างมากลงไปในสนามก็อย่างที่บอกว่าสู้เต็มที่ผมคิดว่าถ้าแบงคอกเล่นได้สมบูรณ์แบบนะ สู้กับมารินอสมันแน่เพราะอย่าลืมว่าทีมจากเจลีกตอนนี้สภาพทีมของเขามันยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยไงเพราะฟุตบอลเจลีกเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปิดฤดูกาลคือช่วงปลายสัปดาห์นี้แต่ช่วงที่ผ่านมาอย่างมารินอสเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เปิดลีกด้วยความฟิตวิธีการต่างๆมันก็ยังไม่เข้มข้นเท่าตอนที่แข่งขันปกติ นี่แหละคือจุดสำคัญเพราะว่าแบงคอกแข่งมาอย่างต่อเนื่องที่จะล้มมารินอสได้นะ ก็เดี๋ยวรอดูนะ ติดตามผมว่าเป็นเกมที่มันนะ คือมารินอสก็ไม่ยอมหรอกเพราะว่าฟอนตาเล่ก็เสียหน้าตกรอบไปแล้ว เหลือมารินอสนี่แหละจะไปถึงฝันหรือเปล่าแต่มารินอสเปลี่ยนโค้ช แล้วก็นักเตะตัวรุกจากนิชิมุระไม่อยู่แต่ก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิมผมบอกเลยพวกเอลแบร์ยันมาทูสแอนเดอร์สันโลเปส นำแต่ฮีแล้วก็มีโคตะวาตานาเบะคิดะ แต่แบงคอก ผมว่าเกมนี้จะเข้าทางแบงคอกนะ คือมารินอสเปิดแบงคอกรอ transition งามๆอ่ะรอสนุกแล้วกันลุ้นกันซึ่งถ้าแบงคอกสามารถล้มมารินอสได้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์อีกนะผ่านเข้ารอบแปดทีมแล้วไปล้มทีมจากญี่ปุ่นถึงบ้านเนี่ยเออมันจะทำให้ฟุตบอลไทยมั่นใจมากขึ้นแน่นอนแต่ก็ห้ามประมาทนะครับแล้วก็ต้องย่างเล่นอย่างมีสมาธิรัดกุมอย่างมากอ่ะแฟนบอลชาวไทยก็ร่วมเชียร์แบงคอกกันในวันนี้ถึงแม้จะเป็นงานที่ยากแต่ผมเชื่อว่าโค้ชแบนพร้อมสู้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับหกโมงเย็นวันนี้ติดตามได้ผ่านทาง True Sport นะครับแบงคอกเจอกับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสส่วนตัวผมนะ สู้ให้สูสีก็พอแล้ว แล้วก็ไปวัดกันจุดโทษเนี่ย แค่สู้ให้สูสีผมก็รู้สึกว่าผมก็มีความสุขในเกมเนี่ยอ่ะรอติดตามและอย่างมันเป็นมันเป็นแมตช์สำคัญของแบงคอกนะครับคุณผู้ชมที่จะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ไทยลีกปีเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแบงคอกเนี่ยมันไปเยือนสามเกมติดเลยนะเยือนมารินอสเยือน บี จี แล้วก็เยือนบุรีรัมย์ถ้าเกิดเปิดหัวสวยๆด้วยการ ผ่านมารินอสได้โอ้โหแบงคอกเนี่ยเล่นไทยลีกอย่างนี้ไปเยือนก็จริงไม่ต้องกลัวใครทั้ง บี จี ทั้งบุรีรัมย์เพราะคุณล้มมารินอสได้แต่ถ้าเกิดคุณโดนมารินอสแบบสู้ไม่ได้ แบงคอกอาจจะเสียความมั่นใจ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอ บี จี เจอบุรีรัมย์เนี่ยอาจจะโดนเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นทางแยกสำคัญในเกมนี้ถ้าชนะโอ้โหทุกอย่างจะสดใสแต่ถ้าแพ้ทุกอย่างก็หนักเหมือนกันนะครับอ่ะแฟนบอลคอกคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมจะลงสนามในศึกฟุตบอลเจลีกนะครับ เกมแรกไปเยือนอาวิสป้าฟูกุโอกะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เช็คก็บอกผ่านสื่อญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะซ้อมน้อยกว่าเพื่อน แต่เขาก็เข้าใจแท็กติกของเปโตรวิชและที่สำคัญพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่เกมแรก สภาพร่างกายตอนนี้กลับมาสมบูรณ์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ และก็ล่าสุดเนี่ยซัปโปโรเจอเรื่องปวดหัวครับคุณผู้ชม บรรดาผู้เล่นแนวรุกสภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์ ยูยะอาซาโนะล่าสุดมีอาการบาดเจ็บ ยังซ้อมได้ไม่เต็มรูปแบบ และโอกาสที่จะพลาดลงเล่นเกมแรกมีค่อนข้างสูงนะครับคุณผู้ชม ยูยะอาซาโนะไม่อยู่ เรียวตะอาโอกิก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยอีก เพราะฉะนั้นเกมแรกเนี่ยผมพูดเลยมีสิทธิ์ได้เห็นสุภโชคสารชาติลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ประสานงานกับมูซาชิซูซูกิแล้วก็โคมาอิ นี่คือสามแนวรุกที่ลงเล่นในช่วงเกมอุ่นเครื่องล่าสุดนะครับ โดยทางฝั่งแฟนบอลซัปโปโรแล้วก็ตัวมิชาเองเนี่ยปีนี้เขาหวังเลยนะว่าแนวรุกอ่ะจะต้องยิงประตูให้คมมากขึ้น ปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสเยอะแต่ยิงทิ้งยิงกว้างซะส่วนใหญ่ ปีนี้มิชาเน้นว่าไปพื้นที่สุดท้ายต้องจบให้คม และคนที่เป็นความคาดหวังในจังหวะจบสกอร์เลยคือเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับ เพราะเป็นคนที่หาจังหวะจบสกอร์ยิงประตูได้ดี ไม่ค่อยยิงทิ้งยิงกว้าง เขาบอกว่าเช็คมูซาชิเนี่ยจะเป็นตัวผลิตสกอร์สำคัญของซัปโปโรในฤดูกาลนี้ เราติดตามนะครับ ร่วมส่งกำลังใจเชียร์ให้เจ้าเช็คกันได้ ซัปโปโรเยือนอวิสป้า เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เที่ยงตรงนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ ไอ เอส Play บนช่องสยามสปอร์ต มันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดรับสมัครแพ็กเกจและในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถ้าเช็คเปิดหัวสวยๆนะ คือซัปโปโรถ้าเปิดหัวสวยๆเนี่ย ปีนั้นเนี่ยจะเป็นปีที่สู้มันแน่ ติดตาม เพราะว่าอวิสป้าก็ไม่ยอมแน่นอน อวิสป้าประกาศแล้วว่าเกมแรกในบ้านก็ต้องการชนะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ดุเด็ดเผ็ดมันแน่ๆอ่ะติดตามกันนะครับ แล้วก็คลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ ล่าสุดหลังจากขึ้นนำเป็นจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีกเนี่ย เป็นคุณเนวินชิดชอบนะครับ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ออกมาประกาศชัดเจนเลยว่า บุรีรัมย์ขึ้นจ่าฝูงแล้ว ขึ้นยาวๆแน่นอน และไม่ลงแน่ ประกาศชัดเจนเลยว่าจะเอาทริปเปิลแชมป์จะคว้าสามแชมป์ให้ได้อีกหนึ่งสมัย บุรีรัมย์นี่ต้องบอกว่ามั่นใจมากตอนนี้นะ หลังจากตัวผู้เล่นที่เสริมมาใหม่มันตอบโจทย์ นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการ ตัดสินของกรรมการต่างๆ มีการจับสลาก ผู้สื่อข่าวไทยรัฐก็ไปถามว่าคิดยังไงลุงเนวินก็บอกแล้วแต่สมาคมอะไรคิดว่าทำแล้วสบายใจก็ทำแล้วถูกก็ทำเลยทำดีขึ้นก็ทำไปเขาบอกว่าบุรีรัมย์แบบไหนได้หมดเพราะเราจะเป็นทริปเปิลแชมป์ <laughs> ดูเหมือนเขามั่นใจมากจริงๆนะเออก็อยากเห็นทีมอื่นสู้กับบุรีรัมย์ให้ได้นะอยากเห็นแชมป์หน้าใหม่เหมือนกันนะในมุมมองของผมอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยแต่ต้องยอมรับบุรีรัมย์เขาคือทีมเต็งหนึ่งอย่างปฏิเสธไม่ได้เพราะเขามีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์มากกว่าทีมอื่นๆนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm แล้วก็ติดตามสินค้าของเกรเน่นะครับได้ที่เพจเกรเน่มีสินค้ามากมายมานำเสนอนะครับแล้วก็ของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากช่วยกันกด subscribe เพื่อเข้าสู่ สองแสน ซับให้กับต้องซุยกันด้วยสวัสดีครับ